โคมไฟติดผนังแบบลอย Bulkhead ของ Opal มีด้วยกันสองรูปแบบทรง ได้แก่ แบบทรงกลม และแบบทรงรี ประสิทธิภาพการส่องสว่าง สูงถึง หนึ่งร้อย ลูเมนต่อวัตต์ ประหยัดพลังงานสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไฟผนังแบบเดิม มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สามหมื่น ชั่วโมง ดีไซน์ภายนอกเป็นแบบกันน้ำ ไม่ว่าสภาพแบบไหน ไฟยังคงส่องสว่างตอนกลางคืนได้ดี เพราะป้องกันน้ำและฝุ่น ไอ พี หกห้า ป้องกันแรงกระแทก ไอ เค ศูนย์แปด นี่คือแสงไฟจากโคมไฟติดผนังแบบลอย Bulkhead แบบทรงกลม นี่คือแสงไฟจากโคมไฟติดผนังแบบลอย Bulkhead แบบทรงรี จะเห็นได้ว่านี่คือการจัดวางและติดตั้งอย่างถูกต้อง แบบทรงกลม และแบบทรงรี แบบทรงกลมมีกำลังไฟ สิบสาม วัตต์ และแบบทรงรีมีกำลังไฟ หกจุดห้า วัตต์ มีให้เลือกถึง สาม อุณหภูมิแสง สามพัน เค สี่พัน เค หกพันห้าร้อย เค สอบถามรายละเอียดสินค้า ติดต่อเรา Eindhoven Electronics